โอเคครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกม Roblox ครับ map ของ All Star Tower Defense นะฮะในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวนะครับตัวละครนะครับที่เรียกได้ว่าคือโบลี่ในอีกจักรวาลหนึ่งนะครับก็คือจักรวาลที่หกนั่นเองนะครับสำหรับตัวละครนี้มีชื่อว่า Kale นะครับผม Kale นะครับผมเป็นตัวละครหนึ่งนะครับที่ได้จากการที่เรานั้นนะฮะทำการ ลงนะครับผมมันชื่อว่าตัว top หกนะครับแล้วมันก็จะมีโอกาสนะครับ drop ตัวละครนี้มานะครับแบบฟรีๆซึ่งตัวละครนี้เป็นตัวละครหกดาวนะครับแล้วก็น้องเขามี เอ็กซ์ พี อยู่แต่ว่าผมคิดว่าน้องเขาคงไม่รู้ว่าทำทำหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าได้หรือเปล่าแต่ว่าคงไม่ทำหรอกมั้งไม่รู้เหมือนกันก็ช่างมันนะครับเนี่ยลง top หกนะครับผม top หกเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ตัวนี้มาซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าน่าจะเก่งพอสมควรนะครับในเรื่องเนี่ยคือเก่งเลยแหละนะครับแต่ว่าควบคุมพลังไม่ได้แต่ว่าตอนนี้น่าจะควบคุมพลังได้แล้วคราวนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับก็คือตัวละครนี้นะครับหกดาวนะครับมี Blessing นะครับใส่ Blessing เป็นไงอ่าก็จะมีออร่าซูเปอร์ไซย่า Legendary นะครับผมสีเขียวแบบนี้นะครับแต่ว่ามองไม่ออกว่าตัวน้องมี Blessing อะไรก็ไม่รู้คราวนี้อ่าตัว damage นะครับอยู่ที่อ่า ห้าพันเก้าร้อย นะครับกลมๆคือ หกพัน อ่าห้าวิตีทีหนึ่งระยะสี่สิบครับ category มีทั้งหมดหกตัว boost damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่าขึ้นไหลนะครับก็โอเคผมใส่มาแล้วนะครับ อ่าน้องเขาคงไม่ เอ็กซ์ พี หรอกนะครับผมหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทำการเทียบนะครับผม damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าให้แล้วกันนะครับนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าสำหรับตัวละครนี้นั้นเป็นยังไงนะครับมันสามารถเอาไปฟิวชั่นกับตัวคาลิฟูล่าได้นะครับผมคาลิฟูล่าก็จะกลายเป็นตัวเคฟูล่านะครับก็แต่ว่าก่อนที่จะไปดูมันฟิวชั่นกันเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวอันนี้ก่อนนะฮะโอเคครับทุกคนครับเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับผมก็ทำการปรับเรียบร้อยแล้วนะฮะ ออกมานะครับเป็นตัวละครวางพื้นนะครับผมเป็นธาตุพืชนะฮะ การโจมตีของเขา โอเค พุ่งไป ตูมระเบิด สับตัววงนะครับก็ค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็ตัวเนี่ยก็เบ็ดเบ็ดเลยก็คือห้าร้อยนะครับเรามาอัพกันครับขั้นแรกครับ สามพันห้าร้อย ครับ damage สามหมื่นหนึ่งพัน ครับแล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับผม damage หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน นะครับแล้วก็ขั้นต่อมาครับจะเปลี่ยนแอนิเมชันคิดว่าน่าจะเปลี่ยนนะครับแต่ว่ามันเป็นไฮบริดเนาะก็ใช้ สองหมื่นเก้าพัน ครับ damage อยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดพัน ครับเจ็ดวิตีเจ็ดวิเจ็ดวิตีทีหนึ่งนะครับแล้วก็ระยะแปดสิบไฮบริดครับดูกันว่าเป็นไงครับระยะ โอ้ my god กว้างมากครับถ้าเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยนะครับ damage อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสน นี่ฮะ มาแล้ว โอ้โห โอเคก็เรียกได้ว่าค่อนข้างสุดยอดเลยนะ นี่ฮะ โอเคแอนิเมชันแอนิเมชันสวยมากครับผมโอเค นะฮะตรงนี้นะครับผมมันเป็นตัวของ rate ใช่ไหมต่อมานะครับเดี๋ยวจะเป็น Infinite นะครับ Infinite ใช้เงิน ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ครับ damage จะเป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น แล้วก็ตัวของอันนี้ใช้เงินนะครับผมในการอัพหนึ่งล้านนะครับ damage จะเป็น สองล้านสองแสนห้าหมื่น ระยะหนึ่งร้อยครับตัวระยะนะครับผมไอ้วงเนี้ยเท่าเดิมนะครับแต่ว่าระยะการตีเนี่ย กว้างขึ้น ก็เป็นแอนิเมชันเดิมเนาะสำหรับตัวละครนี้ครับถ้าเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับ damage จะอยู่ประมาณอ่าสี่ล้านสี่ล้านแปดแสนนะครับผมสี่ล้านแปดแสนสี่ล้านเก้าแสนประมาณนี้นะครับเป็นหนึ่งตัวที่ดีมากเลยนะครับใครที่ drop ได้เนี่ยผมยินดีด้วยนะครับแล้วก็มันจะมี mechanic หนึ่งก็คือการฟิวชั่นนะครับหลังจากที่มันห่างหายไปนานนะครับการฟิวชั่นเนี่ยตอนนี้มันก็ได้เพิ่มเข้ามาแล้วแต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะรีวิวในตัวถัดไปแล้วกันในวิดีโอถัดไปเนาะเอาเอาเป็นว่าวิดีโอนี้จะอยู่ที่ Kale แล้วกันนะครับ Kale นะครับ drop จาก top หกนะครับผมคราวนี้มา boost นะครับผม damage สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ครับผมก็ประมาณสิบสี่ล้านได้นะครับประมาณสิบสี่ล้านสิบห้าล้านก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เรียกได้ว่าแจ๋วพอสมควรนะครับมันเป็นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่ามันถ้าถ้าเล่นดีๆผมว่าแจ๋วอยู่นะครับแล้วก็วางได้หลายตัวด้วยนะฮะ เออนี่ฮะเจ็ดวิตีที่หนึ่งตีแอร์ยอดครับผมแล้วก็เออเอาตัวของเลดหรือบอกไว้ตัวของเลดนะครับมันก็ตีแอร์เนาะแต่ว่าหนึ่งตัวเนี่ยใช้อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ สี่หมื่นแปดพัน แล้วก็ถ้า buff นะครับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยนะครับอยู่ที่ประมาณล้านกว่าๆใช่ไหมก็ buff ไปก็จะประมาณสามล้านได้นะครับ ประมาณสามล้านสองแสนประมาณนี้นะครับถ้าเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอ่ะเป็นตัวหนึ่งที่ดีนะครับใคร drop ได้เท่าไหร่ลงกีตาร์แล้ว drop ก็คอมเมนต์กันทีนะส่วนตัวผมเนี่ยยังไม่ได้เล่น top หกเลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวผมก็จะไปเล่นแล้วกันนะครับสำหรับตัวอ่า Kale นะครับเป็นหนึ่งตัวที่ดีมากนะครับแนะนำเลยนะครับผมในวิดีโอนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับใครได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์กันทีนะครับในวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับผมทุกคน